เป็นผู้ชายหนูต้องนั่งแบบเหมือนสมาธินั่น ลองนั่งให้มาดูซิหนูนั่งเป็นไหม แสดงว่าหนูนั่งไม่เป็นแน่ๆนี่นั่งไม่เป็นแน่ๆเลย ลองอุ้ย อุ้ยนั่งน่ารักอ่ะแบบนี้เอาถือข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้นหนึ่งถือข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแล้วก็เอา
โอ๊ย
ทานข้าว โอ้ยดูน่ารักจังเลย นั่งขัดสมาธิเลย
โอ๊ยมือเปื้อนมือเปื้อนต้องไปล้างมือนะเนี่ย
มือเปื้อนมือเปื้อน โอ้เดี๋ยวทานอิ่มเราถึงไปล้างทีเดียวเลย
โอ๊ย เฮ้ย
โอ้
มันตัวใหญ่จังวะ
ทำไมตัวไหนจังเลยนั่นน่ะ โอ้โหอร่อยจัง เอาขึ้นมาอีกแล้วหัวเข่า เข่าขึ้นมาอีกทำไมนั่งลงไป นั่งลงไปขึ้นมาทำไม แน่ นั่งดีๆเอาเน่าขึ้นมาอีกแล้ว ขานี่ไม่สามัคคีเลย นี่เผลอๆจะขึ้นมาอีก เอา ดึกขึ้นมาอีก จันทร์ถึงศุกร์เป็นผู้ชายหนูต้องนั่งแบบเหมือนสมาธินั่น ลองนั่งให้มาดูซิหนูนั่งเป็นไหม แสดงว่าหนูนั่งไม่เป็นแน่ๆนี่นั่งไม่เป็นแน่ๆเลย ลองอุ้ย อุ้ยนั่งน่ารักอ่ะแบบนี้เอาถือข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้นหนึ่งถือข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแล้วก็เอา
โอ๊ย
ทานข้าว โอ้ยดูน่ารักจังเลย นั่งขัดสมาธิเลย
โอ๊ยมือเปื้อนมือเปื้อนต้องไปล้างมือนะเนี่ย
มือเปื้อนมือเปื้อน โอ้เดี๋ยวทานอิ่มเราถึงไปล้างทีเดียวเลย
โอ๊ย เฮ้ยมันตัวใหญ่จังวะ
โอ้ ทำไมตัวไหนจังเลยนั่นน่ะ โอ้โหอร่อยจัง เอาขึ้นมาอีกแล้วหัวเข่า เข่าขึ้นมาอีกทำไมนั่งลงไป นั่งลงไปขึ้นมาทำไม แน่ นั่งดีๆเอาเน่าขึ้นมาอีกแล้ว ขานี่ไม่สามัคคีเลย นี่เผลอๆจะขึ้นมาอีก เอา ดึกขึ้นมาอีก จันทร์ถึงศุกร์